สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันอังคารที่สามมิถุนายนสองพันยี่สิบห้าวันนี้ระลึกถึงนักบุญชาลวงก้าและเพื่อนมรณสักขีนะครับก็มีประวัติของท่านที่น่าสนใจนะครับเราก็จะมาดูกันนะครับว่าเป็นอะไรบ้างวันที่สามมิถุนายนนั้นคริสตจักรจะเฉลิมฉลองนักบุญชาลวงก้าประวัติของท่านนะครับก็มีบอกว่านักบุญชาลวงก้าเกิดเมื่อปีคศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้าเติบโตในยูกันดาประเทศแอฟริกาช่วงวัยเด็กพ่อค้าจากอียิปต์และประเทศอื่นๆเดินทางมาที่ยูกันดาทำให้วิถีชีวิตแบบเก่าของคนในยูกันดานั้นสั่นคลอนพ่อค้าเหล่านี้ได้นำอุตสาหกรรมใหม่ๆและแนวคิดใหม่ๆเกี่ยวกับการเกษตรและการผลิตมาด้วยมิชชันนารีเดินทางมาจากยุโรปเพื่อสอนผู้คนในยูกันดาเกี่ยวกับพระเยซู เมื่อชาลวงกายังเป็นเด็กมีบาทหลวงจำนวนหนึ่งมาอยู่ที่หมู่บ้านของเขาเพื่อสอนผู้คนเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ชาลจึงหันมานับถือศาสนาคริสต์ ต่างจากชาญกษัตริย์แห่งยูกันดาไม่เข้าใจว่าศาสนาคริสต์คืออะไร เขาเริ่มกลัวว่าประชาชนของเขาจะเริ่มบูชาพระเยซูแทนเขา นอกจากนี้กษัตริย์ยังโกรธมากเพราะคริสเตียนคนหนึ่งบอกกับเขาว่า เขาไม่ได้ชีวิตอย่างที่พระเยซูต้องการให้เขาทำชาญได้ทำงานให้กับกษัตริย์เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นนักกีฬาที่แข็งแกร่งที่สุดและผู้ชายที่หล่อที่สุดในราชอาณาจักร เขาได้รับมอบหมายให้ดูแลชายหนุ่มที่รับใช้กษัตริย์ด้วย ชาลเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมและเขาสอนเด็กหนุ่มเหล่านี้เกี่ยวกับศาสนาคริสต์ ทุกวันเขาให้กำลังใจและสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กหนุ่มเหล่านี้และยังปกป้องพวกเขาจากการทำ ชั่วร้ายของกษัตริย์อีกด้วย กษัตริย์โกรธมากเมื่อทรงทราบว่าชาและเพื่อนๆกำลังศึกษาเกี่ยวกับพระเยซูจึงเรียกร้อง ให้พวกเขาหยุดศึกษาแต่เมื่อพวกเขาปฏิเสธกษัตริย์จึงสั่งให้ประหารชีวิตของชาและชายหนุ่มชาวยูกันดาอีกยี่สิบสองคน ถูกสังหารหมดเพราะพวกเขาไม่ยอมละทิ้งศรัทธาในพระเยซูชานั้นก็สิ้นใจเมื่อวันที่สามมิถุนายนพศสองสี่สองเก้านะครับ สมเด็จพระสันตะปาปา เปาโลที่หก กล่าวถึงชาลวงกาและสหายของพระองค์ระหว่างเสด็จเยือนแอฟริกาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ว่าการเป็นคริสต์นั้นเป็นเรื่องดีแต่ไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไปนักบุญชาลวงกาเป็นตัวอย่างของการ ที่เราสามารถจะกล้าหาญในศรัทธาอย่างไรเมื่อเราแบ่งปันนั้นกับให้ผู้อื่นชาลวงกาเป็นตัวอย่างของการจะสามารถกล้าหาญและศรัทธาเพื่อ ได้อย่างไรเมื่อจะได้ไปแบ่งปันความเชื่อความศรัทธานั้นกับผู้อื่นพี่น้องนี่เป็นประวัติย่อๆนะครับของนักบุญมรณสักขีชาญลวงกาและเพื่อนมรณสักขี ท่านก็เป็นชาวยูกันดาแล้วก็มี เพื่อนๆอีก จำนวนยี่สิบสองคน ที่เรียนรู้ เรียนรู้จักพระเยซูเจ้ารู้จักความรักของพระองค์และเจริญชีวิตด้วยความซื่อสัตย์ต่อพระเยซูเจ้าสิ่งนี้ก็ทำให้กษัตริย์ที่ยูกันดานี่ก็โกรธโกรธมากและก็ที่สุดแล้วก็ได้สั่งประหารชีวิตทั้งหมดเลยนะทั้งชาวลูกาและก็ยี่สิบสองคนและชีวิตของท่านนั้นก็เป็นแบบอย่างของความกล้าหาญของความอดทนของการซื่อสัตย์ต่อพระเป็นเจ้านะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องการเป็นมรณสักขี จึงเป็นประจักษ์พยานจึงเป็น ความกล้าหาญเป็นพระพรที่พระเป็นเจ้าประทานนะครับและด้วยความเชื่อมั่น ก็ไม่มีอะไรจะมา ทำให้เขาต้องละทิ้งพระเป็นเจ้าหรือละทิ้งความเชื่อในพระเยซูเจ้าแต่ตรงกันข้ามให้เขาเข้มแข็งและพร้อมที่จะเสียชีวิตพร้อมที่จะตายเพื่อยืนยันถึงความจริงถึงความรักของพระเป็นเจ้านี่คือ สิ่งที่บรรดานักบุญบรรดามรณสักขีได้ปฏิบัติได้กระทำในชีวิตของท่านนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องในชีวิตเราแต่ละวันเนี่ยเราก็คงโอกาสที่จะเป็นมรณสักขีถูกฆ่าตายยืนยันความเชื่อนั้นคงจะไม่มีในสมัยของเราแต่ว่า เราก็ถูก ล่อลวงถูกทดลองอะไรในหลายครั้งหลายสิ่งหลายหน มันไม่ใช่การ เบียดเบียนแบบ ทำร้ายร่างกายหรือว่าทำจับไปขังทรมานอะไรแบบนั้นแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวออกมาในการล่อลวงอีกแบบหนึ่งคือล่อลวงแบบ ความสะดวกสบายแบบโลกียะ แบบ ยศถาบรรดาศักดิ์ให้เกิดความโลภความโกรธความหลงและนี่แหละก็มันก็คล้ายๆกันเราก็ต้องมีความซื่อสัตย์ต้องมีความกล้าหาญที่จะไม่ปล่อยตัวให้เป็นไปปล่อยใจให้เป็นไปตามกระแสของ วัตถุนิยมกระแสของโลกิยะนิยมนะเราต้อง ยืนยันยืนหยัดถึง ความเชื่อที่แท้จริงความรักที่แท้จริงที่ต่อมีพระเจ้าและต่อเพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้างนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องขอให้เราได้ เรียนแบบอย่างของท่านนักบุญชาลวงกาและเพื่อนมรณสักขีการเจริญชีวิตเป็นคริสตชนในแต่ละวันของเราครับต้องมั่นใจจะทำสิ่งนี้ได้ต้องได้รับพระพรรับพระเมตตาความช่วยเหลือจากพระเป็นเจ้านะครับลำพังเรา โดดๆนั้นคงทำไม่ได้นะครับเพราะนั้นก็อย่าลืมที่จะมีชีวิตและเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเจ้าเสมอนะครับและขอให้ทุกคนวันนี้ได้เข้มแข็งได้มั่นคงและเป็นประจักษ์พยานให้กับทุกๆคนที่เราพบเราเจอจะได้รู้จักองค์พระเยซูเจ้าและความรักของพระองค์ ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่เสมอเถิด